I love you, I love you, I love you.
ก็สวัสดีครับน้องชายน้องเลิฟนะครับผมพี่ก็จะมาแจกสคริปต์ map Dead Rails หรือว่า map รถไฟหนีซอมบี้นั่นเองนะครับผมพี่ก็ใช้เป็นตัวรันโค้ด X ในการรันสคริปต์นะครับผมนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันในสคริปต์นะครับผมพี่ก็ปรับตามที่พี่ชอบนะครับผมเป็นท้องฟ้าเวอร์ชัน5นะครับแล้วก็จะมี auto ดูดของระยะใกล้ด้วยนะครับผมตอนนี้พี่ก็วิ่งไปเก็บถ่านก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาไปวางในรถไฟนะครับ เดี๋ยวพี่ตัดไปตอนพี่รีวิวสคริปต์จากซอมบี้นะครับผม แล้วก็ใครที่เข้ามาหาตัวรันนะครับ ตัวรันตอนนี้ก็ใช้ได้เป็น 3 ตัวรันนะครับ ก็จะใช้ได้เป็นตัวรัน krnl นะครับผม แล้วก็ Codex หรือว่า Code X นั่นเองนะครับ ส่วนตัวรันสุดท้ายที่ใช้ได้นะครับผมก็จะเป็น arceusx นั่นเองนะครับผม ส่วนตอนนี้พี่ก็เปิดคีย์ลัดในการล็อกหัวแล้วก็ซูมหรือว่าการดึงของมองทะลุนะครับผม นี่นะครับน้องชายพี่ก็จะรีวิวสคริปต์ให้ดูนะครับผมว่าสคริปต์ตัวนี้สามารถทำอะไรได้ด้วยนะครับ เราก็สามารถล็อกหัวได้เลยนะครับผมเป็นคีย์ลัดนะครับแล้วก็ตีอัตโนมัตินะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะคือแบบไม่ต้องไปคลิกทีละตัวนะครับผมก็จะ auto อัตโนมัติให้ทุกอย่างเองเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น auto ดึงของนะครับผมก็ดึงของระยะใกล้ก็ดึงเข้ากระเป๋าได้เลยนะครับแล้วก็ไปเทของในรถไฟนั่นเองนะครับ ตอนนี้พี่ก็ดึงของมาแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นการเปิดปิดกำแพงนะครับผมถ้าปิดกำแพงแล้วก็สามารถเดินทะลุได้นะครับผมส่วนวิธีเข้าไปเอาสคริปต์นะครับผมหรือว่าวิธีหาคีย์ตัวรันพี่ก็ทำคลิปสอนให้เสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถไปดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับพี่ไปละบ๊ายบาย